สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกันยายนสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การดูดวงก็เป็นการดูแบบ ตามหน้าไพ่นะ เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง ด้วยการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่น หลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ ทีนี้ไพ่เนี่ยได้สับเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกไพ่กันทั้งหมดมี 12 ใบ 12 ใบก็มี 12 ตำแหน่งนะคะ ก็ได้ไพ่ครบแล้วนะคะ 12 ใบนะคะ ก็มาเรียงตามหน้าไพ่กัน ทีนี้เราก็อ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกคือตัวตนของคุณเนี่ยได้ดาวเสาร์แสดงว่าในเดือนนี้ คนที่เกิดวันอังคารนะคิดว่า คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ในเดือนกันยายนเนี้ย ขอให้คุณใช้ความที่ จะต้องเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ต้องอดทนทำในสิ่ง ในการบริหารการจัดการในแต่ละเรื่อง ของแต่ละคน ทีนี้ ถ้าเรา ก็เลยบอกว่าถ้าคุณทำอะไรไปแล้วอ่ะอาจจะเป็นงานเข้ามาเยอะทำให้คุณเหนื่อยก็ได้ หรือมีปัญหาคุณเข้ามาแก้ไข ก็เกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้นะบอกว่าถ้าคุณเหนื่อย คุณก็ พักสักนิดนึงแล้วกลับไปลุยใหม่ อันนี้มันจะช่วยคุณคลายเครียดได้หลายเรื่องนะ อันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเหนื่อยกันในรูปแบบไหนอาจเป็นเรื่องการงานเองก็ได้ หรือการบริหารการจัดการในเรื่องของบริวารต่างๆที่คุณจะเจอในเดือนกันยาเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูและปรับไปตามหน้างานของแต่ละคน ทีนี้เราดูเรื่องการเงินกันบ้างเห็นไหมการเงินคุณเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวสตีมองว่าการเงินคุณน่ะ จะได้มาจากพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอง หรือจากหน้าที่การงานของคุณ รวมถึงใครที่ทำงานบริการเนี่ย ก็จะได้จากงานบริการเหมือนกัน แม้กระทั่ง บางคนก็จะได้จากความรู้ความสามารถของตัวคุณ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้งาน จากรายได้พิเศษจากการที่คุณทำโอก็ได้ เพราะว่าอะไรอ่ะ มีทั้ง พระอาทิตย์พระจันทร์ พระจันทร์คือกลางคืน คุณอาจจะต้องมีการทำโอเกิดขึ้น อาจจะมีรายได้จากค่าโอเข้ามาก็ว่ากันไป แต่ทีนี้คุณเองก็ต้องระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มันอาจจะเกิดขึ้น โดยปกติหรือ ภาษีสังคมต่างๆ การทำบุญ ทีนี้ นะก็บอกว่าในเรื่องของการเงินก็ทุกคนก็ต้องบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะ ถ้าเตือนก็คือคนที่เกิดวันอังคาร ปัจจุบันเนี้ยคุณมีเงินเก็บคุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณปัจจุบันเนี้ยไม่มีเงินเก็บ คุณต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณ ว่าคุณใช้เงินแบบไหน หาสาเหตุให้เจอ และตั้งเป้าหมายไว้ว่าต่อไปเนี้ย เราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยในเก็บนะคะ เงินเก็บจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ เช่น ถ้าคุณเกษียณคุณมีเงินเก็บ ถึงคุณไม่มีลูกหลานไม่มีพี่น้องเนี่ย อันนี้ไม่เดือดร้อน แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่มีเงินเก็บ คุณไม่มีลูกหลาน ไม่มีพี่น้องดูแล อันเนี้ย จะต้องมีเรื่องที่เดือดร้อนแน่เลยคือ เกษียณแล้วยังต้องไปทำงานเพื่อจะ แลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหม ถึงเวลานั้นน่ะสุขภาพร่างกายเรา มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆก็ได้นะ ก็ต้องไปพิจารณากันนะคะ ส่วนใครที่รายรับ น้อยกว่ารายจ่าย คุณก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีๆ คุณก็ทำบัญชีกันดู แล้วก็สังเกตในเรื่องของ รายจ่ายว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไหม แต่ ถ้า ที่นาสังเกตดูนะ ทุกคนเลย การซื้อลอตเตอรี่เนี่ย บอกตามตรงเลยว่าถ้าคุณไปดูดวงในที่แบบวางลัคนาแล้วเนี่ย ถ้าพื้นชะตาเดิมคุณน่ะไม่มีดวงจากการเสี่ยงโชค คุณซื้อลอตเตอรี่ไงก็ไม่ถูก นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่เรือนราพะ คุณมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้สักทุกคนนะ บางคนจะได้เป็นเรื่องของมีคนเอาเงินมาให้ บางคนเอาของกินของใช้ของสวยของงามมาให้ก็ได้ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ นะเลยมองว่าควรจะตัด รายจ่ายที่ซื้อลอตเตอรี่ลงให้ไปเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็ให้ทุกคนไปบริหารจัดการกันเองนะ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแนะให้ละกันว่าลองไปทำแบบนี้ดู ทีนี้ดูที่ตำแหน่งของชาชะบ้างก็คือหมายถึง เพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวคุณเอง การ connection การสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ การเดินทางเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวอังคารนะก็มองว่า ตัวคุณอาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆก็ได้ หรือได้ connection ดีๆในการติดต่อประสานงานต่างๆ รวมถึงว่าคุณก็เป็นคนที่ มีความสามารถในการ ประสานงาน ในเรื่อง การติดต่อต่างๆ การใช้สื่อออนไลน์ คุณก็มีความสามารถ คือเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถ ประสานงานกับ การ connection ต่างๆ ได้ดีเยี่ยม ต้องบอกงี้ คือเหมือนเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมก็ได้นะ ตรงจุดเนี้ย คือไปคุยกับใครเนี่ย ก็เรียกว่าจะได้คำตอบที่ดีกลับมาประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งของ พันธุก็คือคนในครอบครัวคุณเนี่ยไหมเป็นดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีก็มองว่า คนในครอบครัวคุณก็จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะมีการเดินทางไป ไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะมีการ พากัน ไปทำบุญ เกิดขึ้น แม้กระทั่งบางทีเนี่ย คุณก็อาจจะได้พบมิตร ในผู้ไปเดินทางไปไหนจะได้พบมิตรเกิดขึ้น ทีนี้การพบมิตรเนี่ย คุณก็ต้องเช็คประวัติกันให้ดีนะ ว่าคนคนนี้ เขาเป็นยังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปดูบ้าน ดูรถ ดูที่ดินเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่ ปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวารโปรเจกต์ต่างๆ รวมถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี ดาวพระราหู นะมองว่าอย่างนี้ ในเรื่องของบุตรบริวารคุณน่ะเขาอาจจะมีความช่วยเหลือ คุณให้ ธุรกิจต่างๆของคุณเนี่ยดีขึ้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ย จะช่วยดูแล กิจการให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ย ตรงนี้มีพระราหู พ่นควันมา บังพระสดีนะก็มองนี้ว่าบางทีอ่ะ บุตรบริวารคุณน่ะก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดบ้าง บางทีก็อาจจะมีคำพูดอะไรที่แบบ กับลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้าไม่พอใจอย่างเงี้ย คุณก็ต้องบอกเขาต้องสอนเขาให้เขาอะพูดจากับลูกค้าดีๆนะ บริการลูกค้าดีๆ ถ้าเป็นพวกเพศร้านอาหารหรืออะไรเงี้ย พวกงานบริการอะเราต้องพูดกับลูกค้าดีๆใช่ไหมคะมันจะได้ไม่เกิดปัญหา หรือถ้าบางทีเราเจอเขาเจอลูกค้าบุตรบริวารคุณเจอลูกค้าที่พูดจาไม่ดี คุณก็ต้องบอกให้ความอดทน รู้จักใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย นะคิดว่าปัญหาต่างๆอ่ะเกี่ยวกับคำพูดอ่ะ มันจะ ไม่ ที่ทำให้เกิดปัญหามากขึ้น อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนเนาะ บุตรบริวารแต่ละคนน่ะว่าเป็นยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่ง ถ้าเขาไปทำอะไรแบบใช้พวกสื่อออนไลน์เนี่ย หรือไปดูออนไลน์อะไรมากๆ ก็ต้องระวังเรื่องว่าคำพูดไปเจอคำพูดที่มัน เป็นคำพูดก็เรียกว่าเป็นคำพูดที่เท็จ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะ ข่าวสารที่เขารับมาเนี่ยมันอาจจะคำพูดที่เท็จก็ได้ อันนี้ก็เตือนเขาแล้วกัน ส่วนโปรเจกต์ของคุณเองเนี่ย ก็อาจจะมีการไปเกี่ยวข้องกับพวก ชาวต่างชาติก็ได้ หรือ เขาเรียกว่า การพัฒนา ไปเกี่ยวพวก ตัวบทกฎหมาย เกี่ยวกับงานราชการก็ได้นะคะ โปรเจกต์ของคุณเนี่ย คุณก็ต้องดูว่า จะเกิดคุณมี บริบทชีวิตของคุณนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้หรือเปล่า ถ้าไปเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้ก็แบบที่บอกอ่ะ ก็ต้องดูกันให้ดีๆแล้วกันเรื่องของ คำพูดอ่ะ ว่า มันจริงเท็จยังไงอะไรในธุรกิจพวกนี้ นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งอริกันบ้าง อริเนี่ย ก็หมายถึง เวลาคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งน่ะนะมองว่า คุณน่ะต้องมีความเชื่อมั่นตัวเอง ใจเย็นมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนน่ะสิ่งนั้นน่ะ จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยหมายถึงปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจากใคร เกิดขึ้นจาก ถ้าเรามีศัตรูก็ต้องเราศัตรูเก่าใช่ไหม หรือ บุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ ทำให้มีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ถ้าเรามองเงี้ยคือเป็นดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นั้นเรามองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ หน่วยงานราชการไหม เจ้าหน้าที่รัฐไหม หรือดาวศุกร์เป็นพวกสถาบันการเงินไหม เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเองเนี่ย อันนี้คือต้องไปดูนะคะ เพราะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้อยู่ตำแหน่งปัตตนิมั่ง ตำแหน่งปัตตนิเนี่ยนะมองว่าเป็นดาวพุธกับดาวเกต คู่ครองคุณเนี่ย อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวเรื่อง ของ พวก ไปเกี่ยวข้องกับพวกสัญญาเอกสารต่างๆหรือเปล่า หรือคู่ครองคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ กังเขาเรียกว่า เป็นคนที่พูด แล้วบางทีคำพูดของเขาเนี่ย อาจจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยไหมสายฟ้าทิ่มไปที่เอกสารมันก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดเอกสารเขาที่เขา ทำไปเนี่ยมันอาจจะมีผิดพลาดอะไรเนี้ย อันนี้คือก็ต้องระวังนะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย ก็อาจจะมีการ ชวนกันไป ซื้อของกินของใช้เข้าบ้านก็ได้ หรือมีการชวนกันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ของแต่ละคนเนาะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย คุณก็จะได้เจอจากการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่ทีเนี้ย ดูให้ดีๆหน่อยพ่อม่ายแม่ม่ายว่าเขาเลิกกับคนของเขาแล้วหรือยัง จะได้มีปัญหาตามมานะ แล้วก็ คนที่ความรักผิดหวังมาตลอดอะนะก็อยากให้ไปดูดวงแบบที่เขาวางลัคนา คุณจะได้เห็นว่าพื้นชะตาเดิมเรื่องความรักคุณดีไหม ถ้าดีก็มีไปเถอะ แต่ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องมี ให้ไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ อย่างน้อยคุณมีเวลาพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยว ไม่มีใครตามหึงหวงคุณด้วย ส่วนคนที่หาคู่ผ่านแอปเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีหลายรูปแบบเนาะที่เราเห็นน่ะ ถูกเขาหลอกก็มีอะไรก็มี แล้วทีนี้ คนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อะลองถามใจตัวเองให้ดีๆนะ ว่าถึงแล้ว พร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยาแล้วหรือยัง ดูครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเนี่ยเขาไม่ข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่า ทีนี้มาดูตำแหน่งที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งมรณะเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์ มรณะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดน นะก็มองว่าตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงอะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่อาจจะไป อบรมพัฒนาตัวเอง ขึ้นอีกได้ อาจจะเป็นการ ไปเรียนรู้ เขาเรียกว่าคอร์สลงคอร์สใหม่ๆก็ได้ เป็นการพัฒนาตัวเองนั่นแหละ เปลี่ยนแปลงให้เราดีขึ้น หรือคุณอาจจะมีการเดินทางไปไหว้ พระ หรือไป มีการเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆก็ได้นะ แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยมรณะมันถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น กับตัวคุณ ก็เลยมองว่ามรณะเนี่ยเป็นกลไก อาจจะเป็น คนอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเป็นปัญหาอุปสรรค กับตัวคุณเอง รวมถึงโรคภัยก็ได้ ให้ แต่มองตรงนี้เป็นดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์นะก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ถ้าปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายไหมเรื่องการเงินไหมอันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสุภาพบ้างตำแหน่งสุภาพเนี่ย ก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มองตรงนี้ บางคนนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ ของ สวยของงามของมีค่า หรือ วัตถุมงคลจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะหรือตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่อง การเงินก็ได้ อันนี้ก็ดูของแต่ละคนนะเป็นเรื่องอะไรแต่เราก็บอกไปตามภาพนี่แหละ ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปขอพรอาจจะเป็นยอดขายอะไรก็ได้นะคะของแต่ละคนน่ะ ทีนี้ เราก็มาดูที่ตำแหน่งกัมมะมั่งกัมมะคุณน่ะเรื่องการงานเป็นเรื่องของ พระราหูกับพระเกศน่าได้มองว่าการงานของคุณเนี่ยจะต้องไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ผู้มีอิทธิพล นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น คนที่ทำงานกลางคืนธุรกิจสีเทาคนที่ทำธุรกิจสีเทานะ หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวัตถุมงคลทั้งหลาย งานของคุณต้องไปเกี่ยวข้องตรงนี้ แต่ก็ถือว่า ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการงานกันให้ดีๆนะคะทีนี้นะก็มองว่าการงานเนี่ยบางคนน่ะอยากจะลาออกจากงานแล้วมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยอย่า อันนี้คือใจเย็นทำที่เดิมก่อนคุณไปนั่งเช็คดวงดูก่อนว่าคุณมีดวงที่ทำธุรกิจเองกันบ้างไหมถ้ามีก็ทำได้แล้วก็ดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารแต่ถ้าคุณไม่มีดวงทำธุรกิจเองเนี่ย นำเงินเก็บมีไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมก็ได้ออมทองก็ได้แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ ส่วนใครที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณก็ต้อง ศึกษาเรื่องธุรกิจคุณพ่อคุณแม่คุณให้เก่งๆแล้วก็ ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จ คิดว่าธุรกิจตรงนี้ น่าจะ เจริญไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่ทำ ธุรกิจแล้วมีปัญหาให้กลับมามองที่ปัญหาของคุณว่าเกิดจากอะไรเกิดจากตัวเราหรือเปล่าเช่นความขยันความเอาใจใส่ของเราเนี่ยในธุรกิจนั้นน่ะ มันน้อยลงไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน ดูหุ้นส่วนดูเรื่องบริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในไหมตัวผลิตภัณฑ์ ปัจจัยภายนอกคือที่ผ่านมาโควิด ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไร ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ รวมถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาใช้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่ง นี่มั่ง ตำแหน่งรับผล ลาภผลของแต่ละคนก็จะได้เหมือนกันนะ บอกก่อน อันนี้เป็นดาวเสาร์กับดาวมฤตยูแล้วก็บอกว่า คุณอาจจะได้จาก เป็นเขาเรียกว่า เป็นของเก่าของโบราณ ลาภผลที่คุณได้นะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะได้ ลาภจาก สิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้ อันนี้คือบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อ ส่วน ตัวนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะอย่างเงี้ยมฤตยูเหมือนสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้นะ คือก็บอกว่าบางคนน่ะเขาฝันแปลกๆ มีคนมาบอก เขาไปซื้อเขาก็ถูก อันเนี้ย ยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสักคนนะคะ ดาวเสาร์ก็คือของเก่าของโบราณ คุณอาจจะเจอด้วยนะ ไป มีใครยก เรียกว่าพวก ของโบราณให้คุณก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะได้จาก ต้นไม้ เก่าๆ เช่นไม้ตะเคียน อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่า มันก็เป็นเรื่องของแต่ละความเชื่อของแต่ละคนนะคะ ก็เลยว่า ก็มีตรงนี้นะสำหรับที่เป็นเรื่องของลาภผลนะคะ ทีนี้เรามารู้เรื่อง เรือนวินาศมั่ง วินาศเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่สามารถช่วยเหลือคุณได้คืออะไรล่ะ คนใกล้ตัวก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพระราหูก็มองว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ รวมถึงดาวที่ก็เป็นหน่วยงานราชการ เจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ ผู้หญิงหรือเด็ก แล้วก็ ชาวต่างชาติ ผู้มีอิทธิพล ผู้นำท้องถิ่น คนที่ทำงานกลางคืน เนี่ยเขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้เหมือนกัน แต่ในอีกมุมนึงเนี่ย มุมลบเนี่ย วินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย คือใครบุคคลที่กล่าวถึงกี้นี้แหละ สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆให้คุณได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานนะว่าบริบทชีวิตเราไปเกี่ยวข้องคนพวกนี้หรือเปล่านะคะ เพราะหน้าก็อ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะ ทีนี้ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ย ต้องระวังเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน หัวใจ คอ หลอดลม ก้น ก้นกบ ความเครียด ความวิตกกังวล แล้วก็ สะโพก ต้นขา เท้า ระบบ น้ำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย โรคลมทุกชนิด ภูมิแพ้ต่างๆ อันนี้คือก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ ทีเนี้ยทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีหรือใช่ไหม ลองสังเกตเรื่องของไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนได้ที่คุณชอบ ทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ 5 กิโลสัก 6 เดือนนะคะ ทดลองดูนะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว เราก็ต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง สามารถไปไหนมาไหนได้คล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ทีนี้เขาเตือนเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้าเองนะ 20 ปีที่แล้วอ่ะดูหมอไม่เป็น ก็ไปนั่งดูหมอเนี่ยเขาทักว่า คุณมีเคราะห์ คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ ตัดเล็บตัดผมเงินอีก 3,000 ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็คือเราก็ทำตามหลักศาสนาของเราอะไปทำบุญถวายสังฆทาน สวดมนต์นั่งสมาธิ ก็ทำมาเรื่อยๆ หลายปีดีดะแล้วล่ะ คือจังหวะชีวิตของคนเนี่ยมันจะมีขาขึ้นกับขาลงใช่ไหม พอดีขาลงเนี่ยเรา ตัวเกิดปัญหาเกิดขึ้น แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ก็ได้มีคนช่วยเหลือ ทำให้ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นมา น่าก็เลยบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เราทำบุญปฏิบัติ ของเราเนี่ย ช่วยเหลือ ตรงปัญหาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ น้าก็เลยแนะนำว่าถ้าไปดูดวงกันแล้วถูก ทักกันแบบนี้ไปทำบุญ แล้วกลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่านนำน้ำล้างเท้านำอาบ ผ้าถุงแม่คุณน่ะสามารถนำมาครอบตั้งแต่หัวจรดไปเท้าได้ชายผ้าถุงก็พกกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น้าคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย และสิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันเนี้ย จะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ น้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิแล้วกันนะคะ เพราะว่าหลักสูตรที่นักศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลน้าก็ขอแนะนำคร่าวๆแล้วกัน คือก็จะมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหน เขามีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหน คุณไว้ที่ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอน คุณทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อยเนี่ย สะสมไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งกระปุกออมสินใบนี้เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนต้องมีของเก่าอยู่แล้ว กระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับโรคเครียดต่างๆ เหมือนกันเวลาคุณนอนคุณพุทโธไปเรื่อยๆเหอะ โรคต่างๆเนี่ยค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้นะขอพูดเรื่องของกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมี2ประเภท กรรมดี กรรมไม่ดี กรรมมันคือการกระทำ กรรมของเราก็คือการกระทำของเรานี่แหละ ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาของแต่ละคนที่นับถือ หลักคำสอนพระพุทธเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธินี่แหละ สิ่งต่างๆแล้วเนี่ย จะทำให้สิ่งที่คุณเจอน่ะเบาบางลงไป แต่ทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากน้าก็ไม่ได้ ทุกคนก็ต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย คือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยนักมองว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน ทุกคนสามารถเอาตัวรอดกันได้ และปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอกันเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะคะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำตัวแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงน้องหมาบ้าง หรือเสียงรถบ้าง เสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ